ชุดนอนผ้าซาตินใส่เย็นสบายผิวนะคะ รูปแบบบ่าใหญ่สายเดี่ยวนะคะ วันนี้มีทั้งแบบกระโปรงนะคะ เหมือนที่แม่ค้าใส่แล้วก็กางเกงเหมือนที่ในหุ่นใส่นะคะ เหมาะสำหรับสาวที่แบบขี้ร้อนนิดๆนะคะ ต้องการความเซ็กซี่เบาๆก่อนนอนนะคะ พิเศษสุดๆเพียงชุดละ 119 บาทเท่านั้นนะคะ HappyNight789 มาแล้วนะคะ ชุดนอนของครอบครัวนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มาแนะนำชุดนอนเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นรูปแบบที่แม่ค้าใส่เลยนะคะ เป็นบ่าใหญ่ชุดกระโปรงนะคะ ชุดเดรสใส่สบายๆนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบสายเดี่ยวนะคะ สายเดี่ยวเป็นชุดกางเกงนะคะ เหมือนที่ในหุ่นใส่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นผ้าซาตินนะคะ ผ้าซาตินเนื้อนุ่มลื่นมันวาวใส่เย็นสบายผิว เหมาะสำหรับสาวขี้ร้อนนิดนึงนะคะ แบบว่าอยากใส่อะไรที่แบบสบายๆไม่ต้องปกปิดเยอะมากนะคะ ก็จะดูแบบเซ็กซี่เบาๆนะคะ เซ็กซี่เบาๆอ้อนแฟนนิดๆอาจจะแบบเป็นชุดนอนที่นอนหลับฝันดีนะคะ หรือบางคนถ้าอ้อนแฟนได้ผลก็อาจจะไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นชุดนอนไม่ได้นอนเบาๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวยังไงไปดูรายละเอียดสินค้ากันนะคะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะก็มี 2 รูปแบบนะคะ ก็คือเป็นแบบบ่าใหญ่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ่าใหญ่กันก่อนนะคะ บ่าใหญ่ก็เหมือนที่แม่ค้าใส่มีทั้งแบบเป็นชุดกระโปรงนะคะ แล้วก็ชุดกางเกงนะคะ อันนี้เป็นชุดที่โชว์นี่คือเป็นเสื้อชุดกางเกงนะคะ บ่าใหญ่นะคะ มันก็จะมีสม็อกอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ยืดได้นะคะ แล้วก็มีโบ ทำโบเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นชุดบ่าใหญ่เวลาสวมใส่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ชุดแม่ค้าใส่เป็นชุดกระโปรงนะคะ ก็เหมือนที่ในหุ่นใส่นะคะ ชุดสายเดี่ยว อันนี้เป็นเสื้อนะคะ สายเดี่ยว เวลาสวมใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สายเดี่ยว เป็นคอวีลงมานะคะ คอวีแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นสม็อกหลังนะคะ ของสายเดี่ยวนะ ด้านหลังจะเป็นสม็อกหลังยืดได้นะคะ แล้วก็มีสายเดี่ยวเนี่ยสามารถที่จะปรับสายได้นะคะ มีสายให้ปรับแบบนี้นะคะ ปรับสายได้จ้า ขนาดหน้าอกนะคะ ขนาดหน้าอก ทั้งสายเดี่ยวบ่าใหญ่ขนาดเท่ากันนะคะ หน้าอกได้ถึง38ถึง40 นิ้วนะคะ หน้าอก 38ถึง40 นิ้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกางเกงกันนะคะ รูปแบบกางเกงนะคะสำหรับกางเกงเสื้อไปแล้วนะคะ กางเกงก็คือเป็นกางเกงเอวยางยืดแบบนี้นะคะ เอวยางยืดแบบนี้นะคะ สวมใส่ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นขาสั้นนะคะ สะโพกได้ถึง กางเกงสะโพกได้ถึง 42 นิ้วนะคะ กางเกงสะโพกได้ถึง 42 นิ้ว ส่วนกระโปรงเหมือนที่แม่ค้าใส่นะคะ กระโปรงหน้าอกเท่ากันนะคะ ก็คือ หน้าอก 38-40 นิ้วนะคะ หน้าอก 38-40 นิ้ว สะโพกสำหรับกระโปรงนะคะ ก็จะใหญ่กว่ากางเกงหน่อยนะคะ สะโพกได้ถึง 44 นิ้วนะคะ สะโพก 44 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีและลายกันนะคะ ว่ามีแบบไหนลายไหนบ้าง อันนี้แม่ค้าจะเอามาแบบว่าให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เพราะว่าสินค้าเรามันจะเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะเปลี่ยนลายกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลายมันมีมากกว่าที่โชว์ในวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูสีและลายกันนะคะ สีและลายนะคะสำหรับตัว สายเดี่ยวนะคะสำหรับตัวสายเดี่ยวเรามีทั้งสีพื้นนะคะ สีพื้นแล้วก็ มีสีพื้นมีหลายสีเยอะกว่านี้นะคะ จริงๆแล้ว แต่ว่าอันนี้โชว์ให้ดูแบบคร่าวๆมันจะมีประมาณ ดูเป็นมีสีพื้นนะคะ แล้วก็มีเป็นลายนะคะ สายเดี่ยวมีสีพื้นแล้วก็มีเป็นลายนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ แบบไหนนะคะ สามารถแคปหน้าจอรูปแบบสินค้านะคะ แล้วก็ทักสอบถามแม่ค้ามาได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าจะส่งลายทั้งหมดที่มีให้ดูอีกทีนะคะ เพราะว่าลายมันมีเยอะกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ลืมบอกว่าผ้าซาตินนะคะ เนื้อผ้าเวลาดูใกล้จะเป็นผ้านุ่มลื่นมันวาวใส่เย็นสบายผิวมากๆเลยอะค่ะ ใส่แบบลื่นผิวเย็นสบายมากนะคะ อันนี้เป็นบ่าใหญ่ดูลายคร่าวๆไปก่อนนะคะ ลายจะเป็นประมาณนี้ นะคะ โอเคไม่หลุด นี่สีน้ำเงิน ลายมันจะเปลี่ยนมาเรื่อยๆอะค่ะ ลายเยอะมากสายเดี่ยวบ่าใหญ่ลายจะเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลานะคะ กระโปรงมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบสายเดี่ยวกระโปรงนะคะ สายเดี่ยวกระโปรงก็จะมีทั้งลายนะคะ แล้วก็มีเป็นสีพื้นนะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นก็ใส่เรียบๆนะคะ สบายๆนะคะ สีพื้นมีหลายสีนะคะ สีพื้นมีหลายสีมาก อันนี้ให้ชมตัวอย่างคร่าวๆไปก่อนเนาะ สายเดี่ยวกระโปรงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบ่าใหญ่กระโปรงเหมือนที่แม่ค้าใส่นะคะ ใส่เย็นสบายมากเลยนะคะผ้าซาตินเนื้อนุ่มลื่นมันวาวใส่เย็นสบายผิวมากๆจ้า นี่นะคะลายเสือน่ารัก โอเคนะคะสำหรับราคาก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคา Happy Night 789 เราขายพิเศษสุดๆ เพียงชุดละ 119 บาทเท่านั้น เพียงชุดละ 119 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแคปรูปแบบสินค้านะคะเอ้ยสนใจเป็นกางเกง สนใจเป็นกระโปรงนะคะ แล้วก็ add Line ID แม่ค้ามาได้ที่ Happy Night 789 Line ID Happy Night 789 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าจะส่งลายสวยๆ อีกเยอะแยะมากมายให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็ท่านไหนสนใจก็อย่าลืม add ไลน์นะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม Happy Night 789 ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ